สวัสดีค่ะทุกคนบิวมาแล้วค่ะ เจอกับบิวที่เดิมค่ะ ช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะทุกคนค่ะบิวอยากจะบอกว่าตอนนี้บิวมีกลุ่ม VIP ใหม่แล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ากลุ่มค่ะ แอดไลน์มาที่ @bwty888 นะคะ อย่าลืมนะคะมีแอดข้างหน้าด้วยนะ สมัครฟรีนะคะทุกคนค่ะฟรีเลยนะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ เต็มแล้วปิดรับทันทีค่ะ มาค่ะเรามาต่อกันที่วันนี้ไทยเย็นค่ะทุกคนค่ะขยี้กันไปเลยค่ะ 3 และ 5 นะคะ 2 ตัวเจาะค่ะ 39 38 36 35 54 53 52 และ 51 ค่ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 325 และ 531 ค่ะ วิธีการเล่นของบิวค่ะ บิวจะเอา 3 และ 5 นะคะ วิ่งรูด 19 ประตูบนล่างนะคะ วิ่งรูด 19 ประตูบนล่างเลยนะ อย่าลืมนะคะทุกคน แอดไลน์มาที่ @bwty888 แล้วมาเจอกับบิวในห้อง VIP นะคะ ดวงดีรับทรัพย์ค่ะ